วันนี้อยู่กันที่บ้านสจนวัฒน์หรือบ้านพี่ชายเลิฟของเรานั่นเองครับทุกคนสลังไฮโย
เอาปากเจ็ด
ฟันเหลืองเหมือนเดิมเลยนะ
โอ้ยสัตว์ มึงดูมันแซวกูดิ
มึงมึงแปรงฟันบ้างไหม
แปลงไอ้เหี้ยมึงมามึงอาเทียบพี่เทียบ
เอาไปฟ้า
รักพี่ชายเหมือนเดิมคิดถึงมาเจอมาเจอกันเพราะว่าน้องๆถาม
เออคิดถึงคิดถึง เอ้ยมึงมึงบอกเหตุผลยังมีคนบอกมึงทะเลาะกู
โอเคเขาก็ต้องกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรมเก้าสิบองศานะครับทุกคนก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเลยอยู่แถวบ้านเก่าเฮ้ยกูเห็นเสียว่ะอุ้ย
เฮ้ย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 
เย็ด
สระบุรีมาเสิร์ฟถึงที่เลย
คุณเห็นรถผมไหมครับอยากเจอคันไหนครับ เค อาร์ กับเวฟอยากโดนคันไหน
สีรับเรารับประทานมากเลย
โอ้โหสีแล้วล่ะหวานเจี๊ยบอันนี้คือจะไปไหนกันครับเนี่ย
หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวไปหาหมอกัน
อุ้ยกลัวครับ
ไม่ใช่
อ๋อเป็นไข้เป็นไข้เนี่ยทำไมทำไมพี่ไฮเขาผอมจังวะเนี่ยฮะเบอร์โย
เป็นไข้
พี่บอยแย่งกินข้าว
โย
อันนี้อันนี้คือแฟนแย่งกินข้าวนะผอมเกินไว้เจอกันพี่ไว้เจอกันเดี๋ยวอยู่นี่นะเอาง่ายๆเลยวันนี้ไม่มีอะไรมากวันนี้อยู่กันที่บ้านสจนวัฒน์หรือบ้านพี่ชายเลิฟของเรานั่นเองครับทุกคนก็วันนี้เราก็ได้นำรถมากะว่าจะมาเสิร์ฟหน่อยอยากเสิร์ฟให้รู้เลยว่าขอนแก่นมันยังแรงหรือเปล่าแต่ทั้งๆที่กูก็ทำที่ขอนแก่นแล้วนะทุกคน
มา
ถามปโยปโยรถป้าป๊ากับรถอาเฟรมใครแรงรถ
เออ
รถฟรีเฟรมรถฟรีเฟรม
ใครแรง รถใครแรง นี
โอ้โหโคตรชมเลยอ่ะปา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 เร็วมาไหนพาไปดูบ้านหน่อยสิตอนนี้ได้ข่าวว่าชื้อบ้านใหม่ใช่ไหมใช่แล้วเหรอระวังรถนะอันนี้คือไม่ได้เจอกันนานโตขึ้นเป็นกองไหน
่
รถหลังใหม่มีรถอะไรด้วย
อุ้ย เย็ด
อะไรรถหลังใหม่
บ้านหลังใหม่เขาเรียกว่าบ้านหลังใหม่
บ้านหลังใหม่
เก่งนะครับเด็กอายุไม่กี่ขวบคุยภาษาจีนรู้เรื่องครับคุย
อืม
คุยกับคนจีนรู้เรื่องใช่ไหมอันนี้บ้านใครอันนี้บ้านใคร
พูดภาษากับญี่ปุ่นเป็นด้วย
โอ้ไหนอันไหนลองพูดหน่อยลองพูดหน่อยอ่าสลังไฮโย
อาปากเจ๊
โอ้ มันแปลว่าอะไรลูก โอ้โห โอ้ยโคตรโหดโคตรโหดเอาไปไปดูหาป้าป้าที่ไปหาป้าป้าที่เมื่อกี้ถามว่าซาลังไฮโย
อะไรปากกา
ดิ
หัวแล้วเปอร์เมื่อวานแม่สอนว่าไง
ฮะ
อะไรปากกา
อาริกาโต
อะไรก็ต้องซื้อ
อ่า
อันนี้ไม่เจอกันนานมันเปลี่ยนนิยมเปลี่ยนสีผมทุกวันนะครับ
ใช่ค่ะ
มึงขยันจังวะ
ใช่เราต้องมีสีสันไง
กูนี่กะว่าเดี๋ยวทริปหน้าเนี่ยที่เขาบอกว่าจะมีทริปเร็วๆเนี่ยเดี๋ยวกูกะว่าจะย้อมสีที่ไปสีเหย
สีอะไรวะ
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นเนาะ
เอาสีได้ไหมสีแหบ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูได้หมดเลยไอ้สัตว์ไปไปอันนี้ไปหาแบงค์กันดีกว่าไปมาไหนไปหาพ่อสิพาไปดิโอ้โหเอาโอ้ไม่ได้อยู่นานแม่งแคบแคบลงไปเลยเนี่ยไปไหนแล้ววะเนี่ยอันนี้สวัสดีครับอันนี้ใครครับเนี่ยอันนี้ท่านประธานใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
อันนี้คือใครครับทำอะไรเนี่ย
แซมครับน้องพี่แบงค์มาตัดต่อพี่แบงค์
อ๋อคนตัดต่อเฮ้ยถามจริงเขาแบบเคยแบบเคยโดนเขาเสิร์ฟไหมเคยคิดเคยคิดจะเสิร์ฟเขาไหม
ยังเลยพี่ยัง ซื้อรถมารอแล้วฝึกงาน
โอ้โหฝึกงานแม่งซื้อรถมาเสิร์ฟเขาเลยว่ะอ่ะไปไปไปโอ้โหนี่นะ
ไม่ต้องเป็นไร
พี่ชายเลิฟของเราพี่โอ้โห ไม่เจอหน้าเหี้ยแม่งหน้าขาวจังวะเฮ้ย
ไฟไฟสัตว์
อ๋อไฟมาขาวโอ้เป็นไงบ้างเนี่ยพี่
ฟันเหลืองเหมือนเดิมเลยนะ
โอ้ยสัตว์ มึงดูมันแซวกูดิ
มึงมึงแปรงฟันบ้างไหม
แปลงไอ้เหี้ยมึงมามึงอาเทียบพี่เทียบ
เอาไปฟ้า
ของใครเหลืองแล้วกัน
งง
ประโยชน์นี่ป๊าป๊านะ
โอ้ เออโหเป็นไงบ้างเนี่ยพี่ทำไมแบบอะไรมันอลังการขนาดนี้มันใหญ่แบบ
อะไรอ่ะ
เต็มไปหมดเลยเนี่ย
มันดูไม่รวยไง
อ๋อแต่มันดูไม่รวย
ใช่
เฮ้ยพี่ผมเห็นเครื่อง ซี เอ็น ซี พาไปรีวิวหน่อยได้ไหมเพราะไม่กล้าเปิดเข้าไปเห็นว่าเครื่องมันทำงานอยู่โอ้โหอันนี้คือซื้อซื้อ
ได้แต่ว่า นี่นี่เขาเรียกเขาเรียกดอกดอกเอ็นมิน
อะไรนะ เฮ้ยดอกไฮเทปะเนี่ย
ใช่รวยไง
อ๋อมันรวย
อันนี้ไทเทเนียมอันนี้เพชร
โอ้โหเย็ดแม่รวยเหมือนเดิม
ใช่
อันไหนครับเปโยโอ้โหเฮ้ยแม่งซื้อเครื่อง ซี เอ็น ซี เองเลยนี่หว่าอ้าวแล้วคนเขียนโปรแกรมอยู่ไหนอ่ะ
เขียนเองเนี่ย
เฮ้ยเย็ดโดโมเย็ดมา
นี่แข้งบล็อกร้อยอ่ะ
อ๋อ บล็อกร้อยอ้าวไปทำใส่คันไหนเนี่ย
อันนี้ใส่ลิงเล็กลิงเล็ก
อ๋อลิงเล็ก
อันนี้อันนี้ของพวกพี่เก่งบัดดี้
อ๋ออันนี้พวกอ๋อเขาซื้อกันรถหมดแล้ว
แปดริ้วแปดริ้ว
อ๋อพวกแฟนนี้โอ้ย
ใช่
ได้ข่าวว่าพี่ชายก็ซื้อรถคันใหม่ด้วยนี่หว่าแล้วก็ยังจะมาซื้อ ซี เอ็น ซี เอาแล้วเครื่องนั้นคือเครื่องอะไรพี่
อันนั้นไว้กัดข้อเหวี่ยงให้ดง
ขอกับเข้าเวียนอุ้ย
ใช่
เนี่ยอันนี้โหดไม่โหดไม่เจอกันนานไปเขียนโปรแกรมซะแล้ว
เดี๋ยวพาไปดูลิง
เอาให้ดูลิงเอาไปดูไปดูลิง
อยู่ในนี้มันเสียงดังมันกัดแข็งไง
อ่าได้ได้ได้โอ้อันนี้เป็น
ถ้ามึงเห็นลิงแล้วมึงจะร้องเลย
อ๋อ เย็ดเฮ้ยไอโอ๊ตนี่เดี๋ยวนี้เขาไม่อยู่บ้านแล้วมั้งเนี่ยพี่
อะไรไอ้เหี้ยนี่นะ
เนี่ย
อาทิตย์หนึ่งอยู่บ้านสองวันนอกนั้นอยู่ขอนแก่นไปเปิดทำเหี้ยอะไรไม่รู้อยู่บ้านไม่ได้ไปเปิดแถวนี้ดีกว่า
เออ เออมึงย้ายร้านเถอะโอ๊ตจริงๆนี่กูว่าย้ายร้านมาแม่งก็ไปหาจิ้มสาวไปด้วย
เออ นี่นี่นี่อันนี้เดี๋ยว
ปรับเองไม่ได้เจอนานคิดถึงโอ้ไม่ต้องค่อยคิดถึงครับ
เหี้ยเฟรม
ดูมือดูมือครับพี่ไหนมาดูดิ
นี่เดี๋ยวคันนี้ไปทริปลุงเอสมีอีกมีอีกลิงมีอีกลิง
นี่ไง
ไหน
ลิงเล็กน้อยนี่ไง
ตอนนี้ยังขี่ตอนนี้ยังขี่ไม่ได้นะ
อ้าวทำไมอ่ะ
รถไม่สมบูรณ์ไม่มีกล่อง
เฮ้ยได้ข่าวว่าคันนี้แบบว่ามันมันแพงมากเลยพี่มันทำไมมันแพงจังวะ
ใช่ กูก็ไม่รู้กันคันนี้สี่แสนกว่าเกือบห้าแสนอ่ะ
เฮียไหนขอไปดูดิพี่
ไปเข้าไปเข้าไป
โอ้โห
ป๊าป๊าเรียนอีก
สี่แสนกว่า
ใช่
โอ้โหคุณดูมาดูครับรถสี่แสนกว่าแม่งไม่ได้เจอนาน
นี่ ชุดหน้านี่เป็นไอ้นี่หมดเลย
อ่ะ
billet หมด
บิลเลตหมดเลย
ใช่
คันนี้ลูกอะไรล่ะพี่พูดถึงอ่ะ
ห้าหกล่างเดิม
ห้าหกล้านเดิมมันแพงอะไรเนี่ย
ใช่ กูก็ไม่รู้ ไม่มันด้วยความที่มันเป็นบล็อกญี่ปุ่นแท้ไงแบบเครื่องก็เป็นเครื่องญี่ปุ่นแท้เนี่ย
อ๋อ อ่ะ
แล้วก็มากัด pot หน่อย
อืม
ซี เอ็น ซี หัวลูกหน่อย
อ่ะ
แล้วก็มาเปลี่ยนน้ำมันเป็น อี แปดห้า อย่างเงี้ยแล้วมาขับเนี่ยหน้าไม้เนี่ยอันนี้อันนี้ไม้ยี่สิบหก
โอ้ ไหนมาดูแพงดูดิโคตรสวยอ่ะ
เขาเรียกว่ามันมันคือของแต่งเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่ะ โอ้
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมอันนี้ขี่สูงสุดหน้าไม้ร้อยสามเจ็ด
โอ้โหคันเล็กนิดเดียวนะมึงขี่สูงยังวะ
เอ้ยแต่ จี พี เอส เนี่ยร้อยห้าสิบกว่าเลยนะ
อ่า ใช่เหรอ
ใช่
คันเล็กนิดเดียวไอ้เหี้ยดูเทียบอ่ะสมมุติว่าถ้าตัว
ใช่ เอามึงลองนั่งเลยมึงลองนั่งเลย
ถ้าตัวผมอะ
อ่าลองนั่งดูโอ้โห
ไอ้เหี้ยดูสภาพดิรถตัวใหญ่
เหมือนเหมือนมึงขี่ไปซื้อข้าวให้แม่ไอ้เหี้ยรถอ่ะ
ตัวใหญ่กว่าไอ้นี่อีกตัวใหญ่กว่ารถอีก
ใช่ไอ้คันนี้แพงไอ้จริงๆไม่ได้ซื้อนะสลันยู
อ๋อสลัดยูป้ายยาใช่ไหม
สลันยู สลันยูไม่ป้ายสลันยูพาซื้อเลย
พาซื้อเลย
คอวิดีโอไปซื้อด้วยกันเลยนี่อันนี้
โอ้โหเฮ้ยแต่มันแต่แต่มันแพงแพงเพราะว่ามันหลายปีแล้วเหรอพี่หรือว่าไง
มันด้วยความที่ว่ามันจริงๆรถอันนี้มันเป็นพ็อปเคยเห็นตามร้านอาหารตามร้านแบบไอ้นี่ว่าร้านกาแฟเออมันเป็นรถโชว์แต่เขามาขี่กูไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ่า ตั้งโชว์อะไรเงี้ย เออไอ้เนี่ยสี่แสนกว่า
มันแพงเพราะมันเป็นญี่ปุ่นแค่นั้นแน่
ป้ายทะเบียนยังญี่ปุ่นเลยทำไมภาษา
เออ
ใช่ป้ายทะเบียนเป็นญี่ปุ่น
อ๋อเออก็เอาง่ายเลยคือพี่แบงค์ก็เคยไปเห็นเห็นไปออกทริปอยู่ล่าสุดไปออกทริปอยู่
มันเป็น ใช่เป็นหัวเป็นเป็นหัวหน้ากลุ่มเป็นหัวหน้าห้องคัสเอนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราอยู่หัวแถว
เย้
เฮ้ยแต่ว่าโดนรถโกงคันนึง
โดนคันไหน
คันเครื่องลายฟานอะลายฟานอะไรอะโอ้โหลูกหกสิบกว่า
โอ้ย
ไอ้เอ้ย
เอ้าแล้วทำไมพี่ถึงไม่ทำลูกไปสู้เขาเลยล่ะพูดถึงอ่ะ
เขาบอกว่ามันต้องเป็นบล็อกร้อย
อ๋อมันเป็นร้อยก็คือ
บล็อกร้อยเนี่ยเสามันแคบมันจะทำลูกใหญ่ไม่ได้ใช่เต็มที่เขาทำกันแล้วห้าเจ็ดห้าแปดเงี้ย
อ๋อ ก็ประมาณนี้ได้แต่แต่แต่มันสวยมันสวยดีนะพูดถึงอ่ะแพรเอาไหม
เอาแบบปลอดภัยนะปลอดภัย เอ้ย
อะไร
ใจเย็น
ต่อให้แกทำแรงแกก็แพ้เขาอะเฟรม
เฮ้ยโอ้โหแม่งกูอ้วนมึงอ้วนไอ้เหี้ยนี่จะบอกให้นะตอนนั้นกูลดน้ำหนักแล้วมีใครไหวกูไหมเออแล้วทีเนี้ยตอนเนี้ยมันกินเยอะไปหน่อยกินเพื่อนเมีย
มึง อ่ะ ไม่ แต่แต่ต้องยอมนะแต่ก่อนเนี่ย
เออ
มึงขี่ห้าเจ็ดเนี่ยถือว่าแรงเลยนะ
เออ
แล้วมันแดกกูได้มันตัวใหญ่อะถือว่ารถแรงมาก
เออนั่นแหละอันนี้เอางั้นก็เอาไว้ก่อนเลยกูดูราคาแล้วเฮ้ยไม่เป็นไรมันยังมีลิงนี้อยู่เฮ้ยแต่ก็แต่ก็คิดถึงลิงนี้นะเนี่ย
เดี๋ยวแต่ เรื่องนี้ต้องจับไปดูหน่อย
ลิงนี้เขาไปว่าลิงนี่ลิงคันนี้ก็จัดเต็มเหมือนกัน
ห้าห้าเจ็ดชักมิลครึ่งชักสองมิล
นี่ อันนี้พี่ได้ทำสี่เออสี่วาล์วด้วยเนาะอะไรก็สุดเหมือนเดิมนะแต่ว่าผมว่านะที่เราเคยลองจำได้ไหมที่เราไปขี่ฟิวอะผมว่า
อ่า
คันนี้น่าจะเหมาะกับตัวผม
ใช่ใช่ มันคันใหญ่คือมัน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 เหมาะกับสรีระเว้ยไอ้นั้นมันเล็กไป
เออ ใช่ ก็ประมาณนี้ก็ไม่ได้เจอนานนี่โอ้โหคิดถึงนะนี่
เฮ้ยนี่ซื้อบ้านข้างๆกันนะ
ใช่เหรอ
ไปดูว่า
อ่ะไปดูหน่อยไป
ถ้าคนทั่วไปเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นเศษมิเนียม
อ่าใช่แล้วมันไม่ทิ้งอ่ะพี่
แต่จริงๆมันคือเพชรมันคือเพชร
ฮะ มันคือเพชร
อืม
แล้วก็เลยเก็บไว้อย่างเงี้ยนะ
เก็บไว้ก่อนตากไว้ก่อนแล้วก็ไปสกัดเป็นเพชร
โอ้โหนี่กูเชื่อได้ไหม
มันคือขี้มิเนียม
โอ้ยขี้ไปเนียมเออ
เออเนี่ยเนี่ยบ้านใหญ่ปะก็มันหลังเท่ากันไว้ร้อยยี่สิบตารางวาแต่ว่าเนี่ยถ้าสมมติว่ามึงมองนะบ้านนั้นมันแคบใช่ปะแต่ถ้าเราทุบกำแพงปั๊บมันจะกว้างเลย
ใหญ่ดีโอ้โห เออ อ่ะ ก็ใช่ไงไม่ตอนแรกมันก็ใหญ่อยู่นะโอ้โหพี่แม่งทำ
แล้วต่อไปมันก็จะแคบเหมือนเดิม
ไม่แคบพอแล้วเพราะฝั่งนี้ไม่ทำอะไรแล้ว
อ๋อฝั่งนี้ไม่ทำไปแล้วก็คือว่าเอาไว้เอาไว้จอดรถเลยโอ้โหรถ
ใช่ ทุบกำแพงปูกระเบื้องมาหากันแล้วก็ทำมุงหลังหลังคงหลังคาเลยนิดหน่อยแล้วก็
อ่ะ ก็ยาวไปยันนู้นเลย
ใช่ฝั่งนี้ก็เดี๋ยวจะทำสระว่ายน้ำให้เด็กหน่อย
ยอดไอ้เหี้ยอันนี้เนี่ยโชคดีเนี่ยรถสไลด์มีที่จอดสักทีตั้งแต่มาแม่งก็จอดเซอะซะไปทั่วไม่รู้ใครไปเที่ยวไปตอนไหนเฮ้ยคิดถึงคันนี้ว่ะเนี่ยคิดถึงไอ้เหี้ยนี่กับเรือว่ะไอ้สัตว์แม่งที่แบบไปตีลังกาแบบว่าโอ้โหคนดูมึงเคยไหมแบบเหมือนรถล้มอ่ะแบบพุกพักพุกพัก
ใช่ ใช่ใช่ คิดถึงไอ้นี่ไอ้เกมด้วย
เออพี่เหลือเกมด้วยเล่นอันนี้
ไอ้เกมชอบเล่น
มองมองแล้วสนุกไอ้เหี้ย
อันนี้รถที่ฮาร์ดมึงเลย
อ้าวแล้วทำไมเขามาจอดอย่างเงี้ยพี่
มันเป็นรถปลูกสนแหน่ไปแล้ว
ฮะ
ใช่
รถปลูกใส่แหน่ไปแล้วอ้าว
ใช่ มันบอกว่ารู้สึกว่าผมไม่ได้ขี่รถเลยแม่งก็เลยมาจอด
อ๋อมันก็เลยขี่เอาไปจอดไว้นี่โอ้แล้วนี้รถลูกค้ากันเลยเหรอพี่เนี่ย
ใช่ ใช่ ก็อันนี้รถไอ้ธงนะเนี่ยคันเนี้ย
ไหน
ห้าเก้าจากห้ารถไอ้ธงนะเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยเอ้ยไอ้คันนี้มันเป็นคันไอ้คันเขียวเก่าที่ว่าไอ้มอสให้มา
ไอ้โทนะ อ๋อคันเขียวโอ้โหสภาพแม่งดูดีกว่าหอยมอสอีก
อ่าอ่า อันนี้ยกให้ธงไปแล้วมันเบิกชุดสีใหม่หมดเลยใช่นี่ห้าเก้าจากห้านะ
อ๋อยกให้พี่ธงไปแล้ว อ่าอันนี้ก็เป็นรถลูกค้าทั้งนั้นเลยเฮ้ยไอ้เขียวอีอันนี้เขียวอียังอยู่นี่ว่า
ใช่ อันนี้รถอันนี้รถ หกหกแค่เจ็ดเหมือนเดิม
อืม
อันนี้เนี่ยเป็นรถลูกค้า
อ่า
แล้วก็ไอ้นี่รถไอ้คิมอันนั้นรถเราเองอันนี้ก็รถแข่งหมดแล้วไอ้นั้นคันรถคันนั้นคันเหลืองคันพี่นิวเขามาจอดไปนี่เลยเขาไม่ขี่ไม่รู้เป็นไรเขาแล้วก็ไอ้พวกรถแข่งเนี่ยปีนี้เลิกทำรถแล้วนะ
อ่า อ่า พี่นิว อ๋อ โอ้โห เออ ทำไมอ่ะ
เลิกทำรถแข่งแล้ว
อ๋อเราจะไปออกทริปกันแล้ว
จะเอารถพวกนี้ถอนมาเป็นรถทิปหมดเลยเผื่อใครไม่มีขี่มีให้ขี่ทุกเวท
เจ็ด อ๋อคือพวกมาจากไกลอย่างอย่างผมมาจากไกลแบบถ้าเกิดมีเอาลูกน้อยมีรถตู้ไม่แบกรถมาก็มาขี่แม่งที่นี่เอา
ใช่ มีรถขี่เลย
โอ้โห
ไม่ต้องทำใช่
ได้เลยเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมก็จะมากลับมาขี่ทริปแล้วนะครับเพราะว่าลูกจะเพิ่งโตเพราะว่าลูกพี่แบงก์ก็โตเจอตอนนั้นยังเด็กอยู่เลย
ครับ ใช่ เอ้ยแต่พวกผมขี่ที่พวกผมจะไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะแบบแบบห้ำหั่นอ่ะเออแบบขี่เล่นกันสนุกสนานคือแบบ
เออ ครับ โอ้ เอาเอาแค่ไปด้วยกันพอทำคลิปอะสนุกอะ
บิดบิดกันเองอ่ะแต่ว่าถ้าคนอื่นไม่เอาแล้วเพราะว่ามันอันตรายนะเห็นอุบัติเหตุเยอะด้วยแล้วก็ล่าสุดไอ้แชมป์ยังไม่ตื่นด้วย
เออ อืม ใช่ เออ
แต่แชมป์นะมันเขาเรียกว่าออกตัวแรงแล้วสับเกียร์ไม่ทันอ่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่ะพี่มันทะลุอะไรเออ
หรือเปล่าก็ไม่รู้อะนะ ประมาณนั้นแล้วก็ฝั่งนู้นก็มีรถอีกนะเต็มเลย
มีอีกเหรอแพรชี้ไปดูดิเอ้ยแต่กูสงสารคันนี้มากเลยเนี่ยรถตั้งแพงนี่มึงจอดแบบว่า
เฮ้ยอันนี้ขายนะใครอยากได้ว่าอาร์เอ็ม
เอ้าทำไมอ่ะขายเหรอ
ใช่ไม่มีตังค์จะแดกแล้วขายก่อน
อ้าวขายเท่าไหร่บอกไปเลย
ห้าแสนห้า
วะ
ซื้อมาล้านสองแต่งแต่งข้อแต่งอะไรด้วยขายห้าแสนห้าถ้าพร้อมเอาเลย
ขายห้าแสนห้าโคตรถูกเลย เออแต่คันนี้แรงจริงแล้วก็แบบว่าพี่แบงค์แกรักมากด้วยแล้วก็ขับน้อยมาก
ไม่แปดพันกิโล
โอ้โหห้าแสนห้าใครสนใจทักเฟซที่โชคบุตรจันทร์
ไม่เคยล้มไม่เคยชนล้มแปะก็ไม่เคย
เออ อ่า อ่าก็
ไม่เคยเยี่ยเลยเลยไม่เคยขี่ด้วย
ได้ ไม่เคยขี่ด้วย
ใช่ติดเครื่องได้ปกตินะแต่ถ้าติดตอนนี้ข้างบ้านด่าเสียงดัง
อ่า ทำไมขนาดนั้นเฮ้ยแล้วพูดถึงว่าพี่ไอเนี่ยพวกรถพวกนี้คือก็เอามาจอดฝั่งนี้หมดเลยฝั่งนู้นไม่มีเลย
ใช่
โอ้โหแม่งโอ้ยไอ้เหี้ยไอคันที่แพงๆที่สุดก็ไปจอดอยู่ข้างในเรือ
ล้อดุ้งแล้วล่าสุด
ล้อดูไปแล้ว
เดี๋ยวมึงมองหน่อยเห็นเลยตรงมองบางคนหลังอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยล้อ
ซ้อนในเกตไปซ้อนในเกตไปตกหลุมควายดังบ้องได้ยินเลยบ้องหันไปมองอีกทีนึงโอ้โหแม่งดุกดิกดุกดิกดุกดิกโอ้โหเหี้ย
เหี้ย เออ เย้เรียบร้อยเลยเอ้ยพี่แล้วมันจะมีไอ้คนคนหนึ่งอะข้างหน้าน่ะพี่เห็นไหม
ไอ้เหี้ยได้กระจอก
เพื่ออะไรเนี่ยมันถือของอะไรมาโชว์พี่อีกแล้วเนี่ย
มึงทำอะไรมึงทำอะไร
เออ
ขยายเปล่าอะไร
แต่ผมมาอย่างไร
อ้าวแล้วไหนบอก
ใครบอกมึงให้ทำ
อ่ะ
ใครบอก
ก็นั่นแหละ
อ่าแล้วให้กูทำเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อ้าวแล้วพี่ไหนบอกว่ามันทำเอง
มันก็มาทำอยู่นี่อะไรอะไรอ่ะ
เออ
ไม่ใช่แล้วทำไมมันไม่ทำเอง
ไม่ทุกวันนี้มันมันมันก็ประกอบรถเองแต่ก็เหมือนแบบเอาอะไรไปทำอะไรเงี้ยเอาอะไรไปประกอบไปแต่งเองเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ใช่
เฮ้ยนี่รถผมไม่แรงเลยเขารอรัว
โหอ้างไปเรื่อยว่ะเฮ้ยมึงโดน
เฮ้ยพี่
มึงโดนพี่แบงค์แดกมึงอ้างไม่หยุดเลยเหรอวะ
มึงโดนลิงเล็กลิง
ลิงน้อยน่ะ
เออ
เล็ก
โดนลิงน้อยแดกเลย
ลิงลิงน้อยแรงก็บอกไอ้เฟรมไปดิ
โคตรแรงอ่ะ
โอ้โหเอาแล้วอย่างงี้
แม่งเตะเกียร์แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันหนีผมไปเลย
ใช่เหรออ่ะแล้วอย่างงี้ต้องโดดนอนไหมพี่
เออ
ไม่นอน
ไม่นอนเขาก็นั่งขี่ของเขา
นอนไม่ได้นอนนอนคว่ำเลย
อ๋อนอนคว่ำเลยไปนั่งขี่เอ้ยเอาง่ายๆอย่างงี้ก็ต้องแบบไปดูสักคลิปนึงหน่อยแล้วรถใครมันจะแรงอะไรขนาด
นอนคว่ำเลยมันสั้น
ตอนแรกอ่ะตอนแรกนี่นี่แกบอกว่าเดี๋ยวมึงพากูไปเอารถหน่อยเออผมก็ไปกับแกใช่ปะ
นั้นอ่าอ่า เอารถไหนคันไหน
เออ
ลิงลิง
เออ
ลิงเนี่ยลิงน้อยแกบอกให้ผมขี่กลับมาตอนแรกผมก็กะว่าเอารถปกติทั่วไป
เออ เออ
ผมพอเจอราคาเท่านั้นแหละมือสั่นเลย จับก็มือสั่นจะขี่ก็มือสั่น
ไอ้ซื้อรถเพียวๆมาสองแสนห้า
เออ
อ๋อแล้วที่เหลือแต่งเพิ่ม
ตอนแรกอะผมไม่คิดว่าเออผมก็คิดว่าน่าจะสองสามหมื่นอะไรเงี้ย
แต่งเพิ่ม
เออมันเป็นผมผมคิดอย่างนั้นนะไอ้คันเล็กๆอะ
เออแบบ เออ
สองแสนห้า
ผมก็นึกว่าแบบเออมันน่าจะไม่แพงกว่าลิงใหญ่อะเนาะ
พอเจอราคาไปเท่านั้นแหละโอ๊ยขี่กลับด้วย
แพง
นี่นี่รถกูนี่หมดไปประมาณอาตีกลมๆน่าจะห้าแสนแต่มึงไปดูพวกรถพี่ยูพี่เอ็มนะล้านกว่า
อ่ะ เขาไปสุดตรงไหนวะ
คันมันเล็กเว้ยพี่แต่
มัน มันมันใส่โครงมิเนียมอะโครงแบบโครงกัดอะโครง billet อะ
ไอ้เหี้ย
คันมันเล็กแต่ราคามันไม่เล็กไง
เออกูก็แม่งกูไปไปไปมากูไม่สู้กูไปขับเวฟเหมือนเดิมขับลิงใหญ่ก็ดีละ
เอ้ยแล้วรถคันแรกมึงรุ่นอะไรวะรถคันแรก
แล้วคันแรกผมก็เมดเมด
ใช่เหรอเมนนางพญา
เออเมดนางพญา
หาไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
หาไม่ได้แล้วพี่อันนั้นก็ปล่อยปล่อยทิ้งไปนานแล้ว
นี่คันแรกกูเนี่ยคันนี้
ไหนเออนี่รถคันแรก
น้อย นี่มีรอยตีนด้วย มี
ใกล้ถึงงานส้นตีนใครเขามาปะทาทับเอาไว้ให้เนี่ยพี่
เอ้ยส้นตีนกูเอง
อ๋อส้นตีนพี่เองโอ้รถคันแรกอ่ะอะ
ใช่ นี่หัวฉีดเครื่องร้อยยี่สิบห้ามึงจำเครื่องบักเถิกแต่ก่อนได้ไหม
เอออ๋อมาใส่นี่แล้วโอ้โหแล้วก็ไม่ได้อันนี้สภาพคือพี่แบงค์แกก็ทำแต่งานไม่ค่อยได้ขี่นะ
มันอยู่นี่แล้ว ใช่ คันนี้ห้าเกียร์ด้วยนะ
ห้าเกียร์อีก
ห้าเกียร์
โอ้โหจะแรงไปไหนวะทุกคนก็เอาง่ายๆเลยเดี๋ยวก็เอาไว้ไปติดตามชมเอาแล้วกันนะครับผมว่าจะไปเจอกันทริปไหนอีกก็วันนี้เดี๋ยวขอไปเที่ยวพี่ชายก่อน
ได้ เอ้ยแล้วกลับไปอยู่บ้านเหงาเหงาไหมพอไม่ไปพวกกูเหงาเหงาหูเหงาไม่โดนด่าไหม
เหงาดิยังไม่รู้ ไม่โดนด่าไม่โดนอะไรกูไม่มีใครให้กูถอนหงอกเล่นด้วย
เหงาไหมอยู่นู่นเหงาไหม
เหงาดิมันนี่ไม่ค่อยมีใครเลย
ทุกวันนี้ได้ข่าวแบบเล่นเกมบ่อย
ถึงวันนี้ก็เล่น จี ที เอ เล่นอะไรอย่างงี้เล่นกับพวกไอ้
เล่นกับเล่นอยู่เมืองดาวเมืองดาว
เมืองสตาร์ทาวน์เล่นกับพวกไอ้คิงพวกไอ้ตาอะไรอย่างงี้
สนุกอะ
ก็สนุกนะแต่ว่าช่วงนี้ตีบ่อยไปหน่อย
ใช่เหรอ
ลูกก็ลูกป่วยก็เลยแบบไม่ค่อยจะได้เล่น
มีเสกเสกเสกมีบ้างไหม
ไม่ไม่มีหรอก
กูไปเล่นเมือง เอ ที เค นะ
เออ
กูเติมไปล้านกว่ากูเติมไปล้านกว่า
อ่ะ
มึงถามไม่ได้เลย
แล้ว
สลิปมีทุกบาทไม่มีการโอนคืน
เออแต่พูดถึงว่าเมื่อไหร่ แอล เค จะมาเจอสักทีเนี่ยฮะ
กูถามว่าเติมทำไม
เออ
แล้วพี่แล้วพี่อ่ะพี่เติมไหมเอ้ยมอง
เติมทำไม มันก็เติมนั่นแหละมัน
กายกายมึงกายกายชาทีนึงมึงมึงเติมไหม
กล้องมองกล้อง นี่มองกล้องสรุปเติมไหม
เติมเติมไปแปดหมื่นแล้วเดี๋ยววันนี้จะเติมอีกเพิ่มอีกสี่หมื่นเออ
อ่า อ่า อ่า
เฮ้ยผมบอกเลยนะไอ้เกมเนี่ยถ้าไม่เติมอยู่ไม่ได้เพราะมีของเล่นเราไม่มีเวลาไปฟาร์มหรอก
ใช่ มันเออไม่มีเวลาฟาร์มเพราะว่ากลางวันเราก็มาทำคลิปขี่รถเล่นอะไรเงี้ยกลางคืน
ไปฟาร์ม ต้องเติมนี่นี่ของที่กูมีนี่กูเล่นได้จนเซิร์ฟปิด <laughs> เล่นได้จนประเทศปิด
อ๋อ อ๋อคือเติมทิ้งไว้เลยคือกูไม่มีเวลาฟาร์มหรอกวันไหนมี
ใช่
story กูเข้าไปเสิร์ฟให้เลย
นี่นะ เอ ดีเพนเกาะกูมีประมาณพันกว่า
เออ อ่ะ โอ้โห
คือแบบแจกแจกเด็กในแก๊งเล่นยังได้อะ
โอ้โหแม่งสุลต่านขนาดไหนครับก็
เป็น เอ ที เอ็ม นะให้เขากด
เอาละ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวไว้ไว้เจอกันนะครับสำหรับอี
ได้
พี หน้าพี่แบงค์ทำอะไรค่อยว่ากันก็สำหรับคลิปนี้ก็รักพี่ชายเหมือนเดิมคิดถึงมาเจอมาเจอกันเพราะว่าน้องๆถาม
ได้ เออคิดถึงคิดถึง เอ้ยมึงมึงบอกเหตุผลยังมีคนบอกมึงทะเลาะกู
ไม่ได้ทะเลาะเว้ยคนดู
มึงบอกว่าคือมันก็คนเรามันอยู่ด้วยกันนะมันมีบางทีแบบที่เคยทะเลาะกันหรือเคยอะไรกันเนี้ยแต่จริงๆพวกเราก็พี่น้องกันปกติเฮ้ยสุดท้ายมันก็คุยกันเหมือนเดิมมันไม่มีอะไรแต่ทีเนี้ยที่กลับไปก็เพราะมีลูก
เออ อืม อ่า อ่า ใช่มันไม่มีคนเลี้ยงลูกเว้ยคนดู
แล้วทีเนี้ยแม่ไม่ยอมมาอยู่ด้วย
เอออ่ะแล้วคิดสภาพนะเนี่ยขนาดผมมาอยู่บ้านผมยังอยู่สองคนใช่ไหมอ่ะแล้วถ้าผมอยู่ที่เนี่ยผมอยู่สองคนมันไม่ได้ทำงานเลยนะเว้ยแล้วพี่แบงค์พี่แบงค์ก็ถามอีกเอ้ามึงทำไมมึงไม่มาเนี่ยอ๋อเลี้ยงลูกเออมึงก็ไอ้นี่แหละ
ใช่ไหม ใช่ ใช่ เออไม่ใช่หรอกแต่ถึงเวลาถ้าเรามีคนเลี้ยงช่วยมันจะดีอย่างไอเปียพี่มีไอเปียถ้าไม่มียายตายเลยนะ
เออ ใช่ไงนั่นแหละ
แย่เลยเนี่ยดูลำพังนี่ยืนเฝ้าไปดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออเนี่ยอันนี้ติดใครเนี่ยฮะเราเนี่ย
ติดใคร
เออติดพ่อว่ะแต่ก่อนไม่ติดนะพ่อเดี๋ยวนี้ติดพ่อแล้วพ่อพาไปเที่ยวใช่ไหมลูก
ใช่ ใช่
เออโอเคทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมกับพี่แบงค์ด้วยนะครับทุกคนก็
ได้
อี พี หน้าไว้เจอกัน
แต่อีพี่หน้ารถมาให้แดกแล้วนะ
หิวอ่ะ กูก็อยากจะเจอวันเดี๋ยวกูเอาคันส้มมาให้แดกแล้วกันนะโอ้ย
โอ้ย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  คันส้มได้ข่าวลูกใหญ่เดี๋ยวถ้ามึงนั่งแดกกูไม่เอานะอายเลยนะ
อุ้ย ลูกเล็กครับทำไอ้นี่ทำแค่เจ็ดสิบเจ็ดสิบชัดเจนเออไปแล้วทุกคน
โอเค โอเค โอเค
see you again